สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว วันนี้อยากกินแกงปลาดุก ใส่นี่ค่ะหน่อไม้ดอง เด้อค่ะเด้อ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองกำลัง เคี่ยวพริกอยู่พอดีเลย นี่ค่ะ อยากจะกินแกงปลาดุกเด้อค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ หอม แล้วก็ปลาดุก ก็จะเอาปลาใส่เลยค่ะเด้อ เราก็จะเอาปลาลงไปคั่ว จ้าหลังจาก พักไปมาเบิ่งอีกประมาณ10-20 นาที หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ค่ะตอนปลา ดุกตอนปลาดุกเลยค่ะเด้อ แซ่บบ่บ่ฮู้ บ่แกง อิหยังพิเศษค่ะ แกงแบบบ้านเฮา ลาวๆอีสานนี่แหละ คนไทยจะแกงก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลาชูรส หรือผงนัว พริกกระเทียม กระชายใส่ไปหัวหนึ่ง ตัดข้าว ค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้แหละ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ หมักเกลือแช่ตู้ไว้ สิอยากแข็งจักหน่อย คือปลาดุกสดบ้านเฮาค่ะ เนื้อแข็ง ก็จะเนื้อแข็ง ดีเด้อ คือปลาดุกเนื้ออ่อนบ้านเฮาเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ไปหากินกับข้าวเหนียว แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ฝากพี่ฝากน้องลูกหลานสู่คน คอมเมนต์ หรือดราม่ากันเด้อ คอมเมนต์ได้แต่อย่าดราม่ากันเด้อ กับข้าว เมียฝรั่งก็กินแบบนี้ล่ะค่ะ ข้าวยายจิบเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ อยากกินแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดอง กับข้าวบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ดีเด่นหยังดอกค่ะ มีแต่เฮ็ดกับข้าวกินเจ้าของนี่ล่ะ โอ้ เพิ่น เล็กๆ น้อยๆ เด้อค่ะเด้อ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ขออภัยอันใดที่บ่สุภาพก็ได้ จ้า จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ